พามาเลาะเมืองสวนข้าวโพดพี่น้องปองปาย ครับ ปาดข้าวโพดของลายเลยอู้นปลูกไปสุด ข้าวโพด ก็มี โอ้ สาก็มีป่า ข้าวโพดพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกไว้ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานวะนี่ นี่ครับเป็นธง โอ้ สวยงามโอ้ปลากอะไรเด่น บอนเต็มอยู่ เอาบกฮุงไปต้มเลยนะครับตำส้มแจกฟรี ข้าวโพด พาเลาะมึงข้าวโพดพี่น้องมื้อนี้ ปลูกผักได้กิน หลายอย่าง พาเลาะสวนครับมื้อนี้ ตะไคร้ก็มี โอ้นี่สวน ตะไคร้ พืชพันธุ์ธัญญาหาร งตะไคร้บ่หุงแล้ว โอ้ ผาแว่นนี่เห็นไหมครับผาแว่น อยู่ให้อยู่สวนเขาแล้วครับ น้องปอมไป ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ ขอบคุณหลายเด้อครับ ข้าวโพดหวาน ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามารับชมมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ